ว่าเนี่ยแหละ
พี่ก็เห็นหรือยัง
ลูกสะใภ้ที่ฉันต้องการเลย
<laughs> หนูต้องบอกก่อนว่าหนูขออนุญาตเขินหน่อยนะคะ
เออ
ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนี้หนูได้มาถ่าย MV ที่นี่นะคะ แล้ว ต้องบอกก่อนว่าหนูเป็นเด็กสังกัดของพี่เอมมี่แม็กซิมนะคะก็ พี่เอมมี่มากระซิบว่า ขออนุญาตเรียกคุณแม่นะคะ คุณแม่การค่ะ ได้โพสต์ ภาพของหนูแล้วก็โพสต์ข้อความยาวมากนะคะ ซึ่งหนูได้มีโอกาส ได้อ่านแล้วนะคะ คือตกใจค่ะเนี่ยใจหนูเต้นมากเลย ตื่นเต้นค่ะ ก็คือไม่คิดว่าแม่การคือเขาระดับนั้นแล้วคือเขาทำไมเขาถึงเอาหนูไปโพสต์แบบนั้น รู้สึกตกใจแล้วก็ดีใจอยู่ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะแม่การขอบคุณค่ะหนูกราบแบบสวยๆเลยค่ะ เพราะว่าหนูเองก็เป็นเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กบ้านๆนะคะ ไม่คิดว่าคุณแม่เขาจะชื่นชอบในเสียงเพลงของเราใช่ค่ะ คือพี่เอมมี่เนี่ย บอกว่าวันนี้ได้มาดูแลน้องนิ้งมาทำงานที่เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ส่งโปรไฟล์ของน้องนิ้งไปก็คือเป็นผลงานเพลง แล้วก็เป็นรูปภาพเรื่องเหมือนเผอิญคุณแม่เขาน่าจะแบบว่าไม่รู้ติดใจชอบอะไร มีมนต์สะกดมนต์ขลังอะไรหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยแบบ โพสต์ถึงหนูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ชื่นชอบยังไม่เคยเจอคุณแม่กัน แล้วก็ยังไม่เคยได้คุยกันพูดง่ายๆคือไม่รู้จักกันเลย หนูจะพูดยังไงดี
เราเขินนะเออเขาอวยยศเราขนาดนี้ลูก
<laughs> ก็คือต้องทำตัวให้ดูมีคุณค่าแล้วแหละค่ะใช่
<laughs>
ต้องใช่เพราะว่าถ้าเจอตัวจริงเนี่ย กับในรูปเนี่ยบางทีไม่เหมือนกันเนาะเราก็แบบอยากจะอัพตัวเองให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรทำให้ดูเป็นคนเป็นเด็กน่ารักใช่แต่ว่าจริงๆแล้วหนูก็เป็นคนที่ง่าย ๆ ค่ะ ง่าย ๆ อะไรก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ คุณแม่ต้องขอบพระคุณก่อนนะคะ ขอบพระคุณ คุณแม่การมากๆเลยค่ะ ที่เอ็นดูน้องนิ้ง แล้วก็ ขนาดยังไม่เคยคุยกันแต่ว่าให้ความสำคัญ แล้วก็ให้น้องนิ้งได้ไปอยู่ในหน้า Instagram ของคุณแม่ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสน้องนิ้งก็จะไปกราบคุณแม่นะคะ กับพี่เอมี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ หัวใจของหนูยังอยู่ครึ่งนึงยังไม่มีใครมาเติมเต็มค่ะ
อ๋อก็คือโสดตามสเปคที่แม่การต้องการได้เลย
ค่ะใช่ค่ะ พี่เสือเหรอคะ อยากเห็นตัวจริงอะแต่ว่าในรูปหล่อหล่อไม่เบาแต่ว่าตัวจริงก็ต้องหล่อไม่แพ้ในรูปแน่นอนหนูคิดว่าอย่างนั้น